บั้งไฟขึ้นแบบนี้โหรเพิ่นทำนาย
กับบั้งไฟบั้งนี้ของครูแก้วนะครับ มาจากตำบลโคก ต่อไปฐานที่ 4 นะครับ
สอง หนึ่ง ไป
ไป
ท่านผู้กองครับ พี่น้องไตอยู่ตำบลคูนี่ เอาลงไปเด้อ เทพเวลาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สาม สอง หนึ่ง ไป
ฐานจุดที่ 2 หมายเลข 50 ของนางสาวภัทระ เกียรติศรีนะครับ จากค่ายบั้งไฟเบิกฟ้า บั้งไฟ 50,000 นะครับ 260 คะแนน ฐานจุดที่ 3 หมายเลข 10 ของนางสาวจากค่ายพิธีกร 160 คะแนน ฐานจุดที่ 4 หมายเลข 9 ของบอลจันทไพนะครับ จากค่าย 100 คะแนน ฐานจุดที่ 5 หมายเลข
คราวนี้ผมก็ได้ไปหารือกับท่านนายแพทย์ณรงค์ชัยแล้ว
เตรียมจุดนะครับ
ก็ขออนุญาตแต่งกลอนให้ท่าน ให้ท่านตรวจสอบนะครับ ท่านบอกว่าง่ายๆ อะไรก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็แต่งกลอนตามที่ผมคิดได้ ผมบ่แม่นสุนทรภู่ ฐานที่ 5 ครับ
จี้ไว้ จี้
ฐานที่ 4